Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับจ็อบในวันนี้เนี่ยผมได้รับมอบหมายให้มาประกอบตู้เสื้อผ้าให้กับบ้านของลูกค้า และสำหรับเครื่องมือที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้ ผมจะใช้เป็นสว่านไขควงกระแทกไร้สาย สองร้อยสามสิบ นิวตัน เห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่สเปคต้องบอกว่าเอาเรื่องจัดเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยดีกว่า สำหรับการประกอบตู้เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าควรศึกษาคู่มือการประกอบแต่ละชิ้นส่วนต่างๆให้ดีอย่างละเอียด เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหรือประกอบใหม่หลายๆรอบนะครับหรือมีชิ้นส่วนบางอย่างที่เหลือหรือขาดจากการประกอบชิ้นงานเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าควรแยกชิ้นส่วนต่างๆไว้อย่างชัดเจน เพื่อชิ้นส่วนจะได้ไม่ปนกันแถมหาง่ายอีกด้วยนะทุกคน ด้วยแรง torque สองร้อยสามสิบ นิวตันเนี่ยบางคนคิดว่าแรงไป แต่สว่านไขควงกระแทกตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้งานโหมดสำหรับงานไม้ได้ด้วยนะครับก็คือกดเลือกโหมดที่หนึ่งแบบนี้เลยครับคราวนี้เครื่องก็จะทำการคำนวณรอบให้เหมาะสมกับงานไม้ที่เรากำลังจะทำงานโดยอัตโนมัติเองเลยครับ ขั้นตอนแรกในการประกอบตู้นะครับจะเริ่มจากการประกอบฟังก์ชันภายในก่อน ยิงสกรูเข้าไปแบบนี้เลยง่ายมากและลื่นมากครับทุกคน ขันผิดก็ถอนได้ง่ายนะครับเพราะมีโหมด auto stop แค่กดไปที่โหมดที่สองปรับทิศทางของสว่านให้หมุนออกหรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้เมื่อสกรูถูกหมุนออกและไม่มีแรงต้านเครื่องก็จะหยุดเองแบบนี้ครับเห็นไหมล่ะครับว่านิ้วผมยังกดอยู่ที่สวิตช์อยู่เลย หลังจากนั้นเราก็จะประกอบผนังตู้ทั้งสองข้าง ผนังด้านบนของตู้ ต่อด้วยประกอบล้อของบานประตูตู้ และประกอบรางประตูด้านบนและรางประตูด้านล่างสำหรับรองรับบานประตูของตู้ให้เรียบร้อยง่ายๆแค่นี้สำหรับงานประกอบตู้เสื้อผ้า ไม่ผิดหวังจริงๆครับที่เลือกเจ้าสว่านไขควงไร้สาย สองร้อยสามสิบ นิวตันตัวนี้ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายกว่า สองพัน แห่งที่มีรูปฟักทองสีส้ม Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง